ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงยังไม่อยากจะจากไปเขาอยากรู้ว่าใครที่จี้หยวนพามาแต่จากสีหน้าของหลู่ชีเหลียนแล้วเขาต้องรีบออกไปจากวังร้อยบุปผา นางไม่อยากให้ขุมกำลังอื่นรู้ว่านางและเฉินเซี่ยงแอบร่วมมือกันอย่างลับๆเพื่อเป็นการเลี่ยงปัญหา มู่เชียนเซียงพาเฉินเซี่ยงไปยังห้องใต้ดินอย่างรวดเร็ว ท่านพี่ท่านต้องระวังตัวให้มากท่านหายไปนานถึงหนึ่งร้อยปีข้าเป็นห่วงท่านเสียเหลือเกินนางกอดเฉินเซี่ยงและจูบแก้มเขา เฉินเซี่ยงลูบแก้มนางเบาๆแล้วกล่าวอืม พวกมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เจ้าเองก็รักษาตัวด้วย แล้วเฉินเซี่ยงก็ก้าวเข้าไปในข่ายพลังเคลื่อนย้ายถึงนางไม่อยากให้เฉินเซี่ยงไปแต่นางก็ขบริมฝีปากพลางมองเฉินเซี่ยงหายไปในข่ายพลัง เมื่อไปถึงที่ลับตาคนเฉินเซี่ยงเปิดแผนที่ที่หลู่ฉีเหลียนให้มา สถานที่อันตรายที่สุดเฉินเซี่ยงเคยไปคือดินแดนต้องห้ามที่อยู่ในดินแดนปีศาจรัตติกาลแม้สถานที่แห่งนั้นจะอันตรายแต่ยามนี้เขาเป็นเซียนหวางเขาย่อมกล้าไปที่นั่น น่าเสียดายที่ไม่รู้ว่าในแผนที่คือที่ไหน เฉินเซี่ยงดูแผนที่และอธิบายรายละเอียดภูมิประเทศแดนสวรรค์ทั้งเก้ามีขนาดใหญ่ถึงจะทราบรายละเอียดภูมิประเทศแต่ไม่อาจระบุได้อย่างชัดเจนว่าคือที่ใด นางอยากให้ข้ากลับไปหางั้นเหรอ เฉินเซี่ยงปวดหัวก่อนหน้านี้แผนที่ของดินแดนปีศาจรัตติกาลก็ทำให้เขาปวดหัวไประยะหนึ่ง พี่เหมยเหยาท่านรู้หรือเปล่าว่าคือที่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ดูคุ้นๆแต่บางส่วนยังไม่แน่ใจซูเหมยเหยายังไม่มั่นใจ แผนที่นี้ยังใหม่เหมือนเพิ่งเขียนหรือว่านางคำนวณไว้แล้วว่าเจ้าต้องไปหานาง ก็เลยให้แผนที่เจ้ามาเป่ยยู่ยู่กล่าวแต่มันก็คุ้นจริงๆลักษณะของที่นี่ดูเหมือนจะอยู่เทือกเขาร้อยบุปผา ทักษะสังหารชีวิตอยู่ที่นี่เหรอ เฉินเซี่ยงไม่อยากเชื่อที่นั่นอันตรายหรือเปล่า ไม่ ครั้งหนึ่งบริเวณนั้นเคยเป็นที่ปลูกสมุนไพรของวังร้อยบุปผาแต่ไม่รู้ว่าทำไมสมุนไพรที่ปลูกที่นั่นไม่โตซูเหมยเหยา เหยาคบคิดบางทีที่นั่นอาจอันตรายมากแต่นางไม่ได้บอกเจ้า เฉินเซี่ยงย้อนกลับไปยังถนนที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนเขาซื้อหนังสือที่มีแผนที่จำนวนมากมาหนึ่งเล่มแล้วเปิดหาแผนที่ของวังเซียนหลักของแคว้นเซียนร้อยบุปผาไม่นานก็พบเทือกเขาร้อยบุปผาที่อยู่ไม่ไกลนัก เขาลองเอาแผนที่ที่ได้มาเทียบกับแผนที่ในหนังสือและสถานที่ที่ว่าคือเทือกเขาร้อยบุปผาจริงๆคาดไม่ถึงว่าจะใกล้ขนาดนี้หลังจากหาข้อมูลเฉินเซี่ยงก็ตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังเทือกเขาร้อยบุปผา เทือกเขาร้อยบุปผาอยู่ในวังเซียนหลักสถานที่แห่งนี้ปลอดภัยและไม่มีสัตว์อสูรอันตราย สถานที่แต่ละแห่งในวังเซียนแห่งนี้ล้วนปลอดภัยเพราะผู้คนที่เข้ามาในวังเซียนแห่งนี้ส่วนมากมาเพื่อลี้ภัย เฉินเซี่ยงใช้ก้าวข้ามพิภพพุ่งทะยานไปบนท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังเทือกเขาร้อยบุปผาซึ่งเป็นตำแหน่งสีแดงที่แสดงอยู่บนแผนที่ ที่นี่ไม่มีหน้าผาหรือนางจะล้อข้าเล่น นางเบื่อนักหรือไง เฉินเซี่ยงมาถึงตำแหน่งที่ระบุเขาลอยตัวอยู่บนท้องฟ้าและมองทิวทัศน์โดยรอบเขาเห็นสิ่งก่อสร้างที่แห่งหนึ่งและจุดสีแดงบนแผนที่คือยอดเขาแห่งนี้ เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์ประหลาดอย่างหนึ่งบริเวณนี้ปราณสวรรค์เบาบางมากแต่ยังมีต้นไม้ใหญ่หากเป็นวังเซียนทั่วไปปราณสวรรค์ย่อมหนาแน่นที่สำคัญป่าที่อยู่ห่างจากที่นี่ไม่มากนักปราณสวรรค์ยังหนาแน่นยิ่งกว่า เฉินเซี่ยงร่อนลงที่ยอดเขาที่นี่มีสวนขนาดเล็กและบ้านหลัง คาดไม่ถึงว่าที่นี่จะมีผู้อาศัยอยู่เฉินเซี่ยงรู้ทันทีว่าหลู่ฉีเหลียนตั้งใจให้เขามาหาคน เฉินเซี่ยงเคาะประตูเมื่อประตูเปิดออกเขาเห็นสตรีนางหนึ่งในชุดคลุมดำพยุงกายด้วยไม้เท้าเดินออกมาช้าๆนางหวีผมอย่างประณีตมัดม้วนวนเหมือนทรงผมสมัยก่อนผิวของนางขาวนวลราวกับหยกคล้ายว่านางดูแลตัวเองเป็นอย่างดีที่หางตามีริ้วรอยเล็กน้อยแม้นางจะดูชราแต่กลับเปี่ยมไปด้วยพลัง ไม้เท้าของนางงดงามหัวไม้เท้าเป็นรูปคล้ายกระต่ายที่ดูราวกับมีชีวิต มีธุระอะไรงั้นหรือ นางกล่าวถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลไร้ซึ่งความเย่อหยิ่งแม้นางไม่ยิ้มแต่ยังทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยน จักรพรรดินีบุปผาให้แผนที่ข้ามาข้าจึงมาที่นี่ เฉินเซี่ยงนำแผนที่ออกมาเขาสงสัยว่าหญิงชายชราคนนี้เป็นใครเขารู้แค่ว่านางทรงพลังมากเขาและหลงเสวียอีกลับสัมผัสถึงปราณในร่างนางไม่ได้นางดูไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป เฉินเซี่ยงยื่นส่งแผนที่ให้นาง นางยื่นมือที่ดูเหี่ยวชราออกมารับแต่ในจังหวะนั้นมือของนางกลับสั่นเทาเล็กน้อย เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังทะลวงเข้ามาในร่างก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงถอนมือและถอยไปหลายก้าวด้วยความระมัดระวัง ท่านทำอะไรกับข้า เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลางกล่าวถามสีหน้าของเขาแสดงออกถึงโทสะถึงพลังป้องกันร่างกายของเขาไม่ธรรมดาแต่พลังของนางกลับทะลวงเข้ามาในร่างของเขาได้อย่างง่ายดาย เจ้าเป็นผู้สืบทอดของซุนเทียนสยบปีศาจ คาดไม่ถึงว่าจะมีคนที่สามารถฝึกกายสยบปีศของซุนเทียนสยบปีศาจได้เมื่อครู่ข้าเพียงยืนยันบางสิ่งโดยการถ่ายพิษเข้าไปในร่างเจ้าเล็กน้อยแต่ที่มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นยามนี้ก็เพราะกายทองคำสยบปีศาจของเจ้า เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลางกล่าวถามท่านคือท่านยายหลู่ในตำนาน นางประหลาดใจเล็กน้อยเจ้ามีความรู้ไม่น้อยที่ฉีเหลียนให้เจ้ามาหาข้าก็เพื่อให้ข้าบอกสถานที่ซ่อนทักษะสังหารชีวิตให้เจ้าเป็นผู้ที่นางเชื่อใจอย่างที่สุด เจ้าทำอะไรกับนาง เจ้ากับนางเกี่ยวข้องกันยังไง หรือเจ้าเป็นบุรุษของนาง แต่ก็ไม่น่าใช่ พลังของเจ้ายังห่างชั้นกับนางมาก นางย่อมไม่สนใจเอาบุรุษที่อ่อนแอว่ามาเป็นสามี ข้าว่าท่านไปถามนางเองเถอะเฉินเซี่ยงต้องอดทนเขากำลังเผชิญหน้ากับสตรีผู้ใช้พิษที่น่าสะพรึงกลัวเขาอยากไปจากที่นี่เร็วๆข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้ นางเองก็มาหาข้าที่ไม่ได้เหมือนกันนางหัวเราะข้าแพ้เดิมพันนางจึงต้องทำตามคำที่รับปากกับนางไว้ เด็กน้อยเจ้าไม่ต้องกลัวไปถึงเจ้ามีกายทองคำสยบปีศาจแต่หากข้าอยากสังหารเจ้าจริงป่านนี้เจ้าตายไปนานแล้ว คราแรกเฉินเซี่ยงไม่ได้กลัวแต่เมื่อนางกล่าวเขากลับเริ่มกลัว ท่านยายหลู่ ทักษะสังหารชีวิตอยู่ที่ไหน ท่านบอกข้าเถอะข้าต้องการมันมาก เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว ฮ่าฮ่า เจ้ายังไม่ได้บอกข้าเลยว่าเกี่ยวข้องกับนางยังไงถ้าเจ้าไม่บอกข้าก็ไม่บอกเจ้าเหมือนกัน นางหัวเราะซุกซนก่อนจะนั่งลงม้านั่งหิน น้องสาวข้าเป็นศิษย์ของนางเฉินเซี่ยงกล่าว หืม นางไม่รับศิษย์ไม่ใช่เหรอ นางบอกข้าเองว่าผู้ที่เหมาะเป็นศิษย์ของนางมีไม่มาก แล้วทำไมนางถึงรับน้องสาวเจ้าเป็นศิษย์ ท่านยายหลู่ประหลาดใจดูเหมือนนางจะไม่รู้เรื่องราวของโลกภายนอก เพราะน้องสาวข้าเป็นผู้สืบทอดของจักรพรรดิกระบี่เฉินเซี่ยงกล่าวเรื่องนี้ไม่ถือเป็นความลับ คาดไม่ถึงว่าจะมีผู้สืบทอดของจักรพรรดิกระบี่หากเป็นอย่างเจ้าว่าจริงๆน้องสาวของเจ้าก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นศิษย์ของนางแล้วท่านยายหลู่ตบม้านั่งเบาๆเปิดเชิงให้เฉินเซี่ยงมานั่งด้วย เฉินเซี่ยงเดินและนั่งอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวของเฉินเซี่ยงนางจึงหัวเราะพลางกล่าวเจ้ากลัวอะไร เจ้ามีกายทองคำสยบปีศาจซะอย่าง ถึงทุกที่ในนี้จะเต็มไปด้วยพิษเจ้าก็ไม่ตายหรอกอย่างบนม้านั่งนี้ก็มีพิษกระดูกห้าสายพันฉาบอยู่ ดินพวกนั้นก็ถูกรดด้วยโลหิตม่วงอยู่ทุกวันดอกไม้ที่เติบโตขึ้นมาจึงกลายเป็นสีม่วง นางลูบสัมผัสดอกไม้ม่วงดอกใหญ่อย่างเบามือและนั่นกลับยิ่งทำให้นางน่ากลัว เฉินเซี่ยงสั่นสถานเขากล่าวถามถ้าข้าไม่มีกายทองคำสยบปีศาจป่านนี้ข้าคงตายไปแล้วใช่ไหม นางยิ้มและพยักหน้าเจ้าคงกลายเป็นกองโลหิตบำรุงสวนของข้าไปแล้วที่สาวน้อยนั่นบอกให้เจ้ามาที่นี่เพราะรู้ว่าเจ้ามีกายทองคำสยบปีศาจ นางรู้ใช่ไหมหลู่ชีเหลียนรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีกายทองคำสยบปีศาจเพราะเรื่องนี้ไม่ถือเป็นความลับ รู้ เฉินเซี่ยงสูดหายใจเอากลิ่นหอมดอกไม้ที่อยู่ไกลออกไปสั่นไหวราวกับตอบสนองการกระทำของเฉินเซี่ยงมันปล่อยกลิ่นหอมที่ทำให้จิตใจผ่อนคลายออกมา ถ้าเพราะน้องสาวเจ้าเป็นศิษย์ของนาง นางคงไม่ได้ให้เจ้ามาพบข้าดูเหมือนนางจะมีเจตนาอื่น นางที่อยู่คนเดียวและไม่ได้พูดคุยกับใครมานานหลายพันปีถึงกับพูดคุยไม่หยุด น่าจะเป็นแบบนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวในใจ ข้าและนางมีความลับร่วมกันและตกลงกันไว้ว่าจะไม่บอกผู้อื่นแต่ในเมื่อนางให้ข้ามาพบท่าน นางก็คงรู้ว่าด้วยนิสัยของท่านแล้วคงจะถามข้าจนกว่าจะตอบ เฉินเซี่ยงไม่พอใจหลู่ฉีเหลียนเพราะนางไม่บอกเขาว่าให้มาหาท่านยายหลู่ที่นี่ ถึงร่างกายของเฉินเซี่ยงจะต้านพิษได้แต่ที่นี่ก็ทำให้เขาไม่สบายตัว ข้าได้เมล็ดพันธุ์บางอย่างมา แล้วเฉินเซี่ยงก็เล่าเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ลึกลับในนางฟัง ที่แท้เป็นแบบนี้ ข้าเคยได้ยินตำนานของเมล็ดพันธุ์ที่เจ้าว่าคาดไม่ถึงว่ามันจะอยู่ในดินแดนนภาดาราโบราณ นางสนใจเรื่องนี้ ท่านยายหลู่ทำไมท่านถึงอยู่ที่นี่ ถึงนางจะชนะเดิมพันจนทำให้ท่านต้องอยู่ที่นี่แต่ข้าว่าท่านอยู่ที่นี่นานๆก็ออกจากเบื่อเกินไปเฉินเซี่ยงกล่าวถาม ถ้าไม่เพราะนางให้ข้าอยู่ที่นี่ป่านนี้ข้าคงทำลายวิหารสยบปีศาจไปแล้วข้าและพวกมันเป็นศัตรูกัน นางยิ้มเล็กน้อยพลางมองเฉินเซี่ยงฉีเหลียนเป็นสตรีที่เย่อหยิ่งและเย็นชาคาดไม่ถึงว่านางจะให้บอกสถานที่ซ่อนทักษะสังหารชีวิตกับเจ้า เจ้าเป็นคนของวิหารสยบปีศาจหรือเปล่า เฉินเซี่ยงเริ่มกังวลว่าจะถูกนางสังหารจึงเร่งอธิบายข้าไม่ใช่คนของวิหารสยบปีศาจข้าและพวกมันเป็นศัตรูกันหากท่านทำลายพวกมันให้สิ้นซากได้ข้าจะขอบคุณมาก น่าสนใจเจ้าฝึกฝนวิชาของพวกมันแต่กลับเป็นศัตรูกับพวกมัน นางกล่าวด้วยแววตาเป็นประกาย ข้าฝึกฝนทักษะที่ซุนเทียนสยบปีศาจตกทอดไว้ด้วยตนเองจนสุดท้ายข้าก็ได้ครองผนึกศักดิ์สิทธิ์สยบปีศาจ แต่เพราะพวกมันรู้ว่าข้าครอบครองผนึกศักดิ์สยบปีศาจพวกมันก็คิดแย่งชิงข้าเกลียดชังพวกมันและข้าจะเก็บผนึกไว้เพื่อป้องกันตัวเองเพราะสมบัติชิ้นนี้ทรงพลังมากเฉินเซี่ยงถอนหายใจยาวไอ้เต่าเฒ่าพวกนั้นมาหาเรื่องข้าอยู่ทุกวันถึงข้าจะสังหารเซียนหวางของมันไปไม่น้อยแต่ข้าก็เกือบถูกพวกมันสังหารอยู่หลายครั้งเหมือนกัน พวกมันก็เป็นแบบนั้นแหละซุนเทียนสยบปีศาจเองก็ถูกพวกมันขับไล่ถึงตอนนี้ข้าจะทำลายพวกมันไม่ได้แต่เจ้าทำได้ นางยิ้มอย่างชั่วร้ายสงสัยฉีเหลียนรู้ว่าข้าเบื่อเลยส่งเจ้ามาพูดคุยกับข้า เฉินเซี่ยงไม่พอใจเพราะเขาตกหลุมพรางหลู่ฉีเหลียนที่เขารู้เพราะสถานที่แห่งนี้มีเพียงผู้ที่ครอบครองกายทองคำสยบปีศาจเท่านั้นที่มาได้ ทุกๆช่วงเวลาหนึ่งของวิหารสยบปีศาจพวกมันจะจัดงานคัดเลือกเพื่อชิงตำแหน่งผู้นำวิหารหากผู้ใดฝึกฝนทักษะวิชาของพวกมัน ก็มีสิทธิ์ให้เข้าท้าชิงตำแหน่งผู้นำวิหารสยบปีศาจ นางกล่าว ผู้นำวิหารสยบปีศาจมีหลายคนแต่มีเพียงผู้นำวิหารสูงสุดเท่านั้นที่เป็นใหญ่ที่สุดในวิหารสยบปีศาจ เฉินเซี่ยงกล่าว ใช่ เจ้าต้องเป็นผู้นำวิหารสูงสุดแต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นเจ้าต้องเอาชนะผู้คุ้มกันวิหารทั้งสองให้ได้ก่อนจึงจะสามารถท้าประลองกับผู้นำวิหารสูงสุดได้แต่ถึงเจ้าจะพ่ายแพ้แก่ผู้นำวิหารสูงสุดเจ้าก็จะยังได้รับศักดิ์ฐานะในวิหารเหมือนเดิมนางกล่าว แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ข้าไม่ได้ต้องการตำแหน่งพวกนั้นสักหน่อยเฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้เขาเป็นประมุขนิกายสยบมังกร เด็กโง่ เจ้าแค่ไม่รู้ว่าตำแหน่งนั่นใช้ทำอะไรได้บ้างซุนเทียนสยบปีศาจได้ทิ้งบางสิ่งไว้ในวิหารสยบปีศาจและสิ่งที่ใช้เปิดมันได้คือผนึกสิทธิ์สยบปีศาจหากเจ้าได้รับตำแหน่งผู้นำวิหารสูงสุดเจ้าก็สามารถนำสิ่งนั้นออกมาได้นางลูบหัวเฉินเซี่ยงเขาไม่รู้ว่านางแอบถ่ายพิษเข้ามาหรือเปล่าเพราะเขารู้สึกเย็นๆหัว ก็ได้แต่ข้าต้องได้ครองทักษะสังหารชีวิตก่อนเฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ เจ้าต้องไปเอาสมบัติในวิหารสยบปีศาจก่อนเพราะแบบนั้นแล้วเจ้าถึงจะได้ทักษะสังหารชีวิตง่ายขึ้นนางกล่าวข้าจะบอกความจริงให้ นอกจากชีเหลียนแล้วคนอื่นๆไม่มีใครได้ครองทักษะสังหารชีวิต ทำไม เฉินเซี่ยงสงสัยนางไม่เห็นบอกข้าแบบนั้น นางได้บอกเจ้าหรือเปล่าว่าสถานที่ซ่อนทักษะสังหารชีวิตนั้นอันตรายแค่ไหนนางกล่าวถึงชีเหลียนจะเป็นคนเจ้าแผนการแต่นางก็เป็นคนดียิ่งผู้ที่อยู่ฝ่ายเดียวกับนางนางยิ่งดีด้วย เมื่อเห็นสีหน้าสงสัยของเฉินเซี่ยง นางจึงกล่าวเบาลงชีเหลียนเป็นหลานสาวของซุนเทียนสยบปีศาจและซุนเทียนสยบปีศาจเป็นผู้ซ่อนทักษะสังหารชีวิตไว้ ดังนั้นนางจึงไปเยือนสถานที่แห่งนั้นได้แต่เพียงผู้เดียวหากคนอื่นไปจุดจบคือความตายเท่านั้น จริงเหรอ นางเป็นหลานสาวของซุนเทียนสยบปีศาจ เฉินเซี่ยงไม่เชื่อ ฮ่าฮ่า จริงๆแล้วข้าเป็นมารดาของนางและนางก็เป็นบุตรสาวของข้ากับซุนเทียนสยบปีศาจคำกล่าวของนางทำให้เฉินเซี่ยงตกใจ ข้าไม่เชื่อว่าท่านจะเป็นภรรยาของซุนเทียนสยบปีศาจ เพราะก่อนหน้านี้ท่านยังบอกอยู่เลยว่าคิดจะทำลายวิหารสยบปีศาจให้สิ้นซากเฉินเซี่ยงจำได้ว่านางเกลียดชังวิหารสยบปีศาจมาก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ